สวัสดียามเจ๊าแม่ๆ ตังหลาย สวัสดี 12 สิงหา เยียะก๋านกั๋นแล้วหรือยังเจ้า บ้านตังเพก่ำลังแป๋งของกิ๋นงาย แก๋งบ่าฟักขี้หมูใส่กระดูกอ่อน ตังบ้านอี่ปี้เปิ้นจะฮ้องว่าบ่าฟักขี้หมู บ่าฟักหม่นของเฮานะเจ้า ขั้นตอนง่ายๆ เหมือนเครื่องแก๋งแค พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้ กะปิห่า น้ำมันฮ้อนๆ ลงไปซั่วไปผัด ผัดๆ ซั่วๆ เมินๆ จ๋นหอมรอบข้าง ผ่อหน้าขะใจ๋ลงจิ๊นหมูเหียเต๊อะ กระดูกอ่อน สามจั้น กระดูกเล่น ไก่เมียง ใส่ได้หมด วันนี้อยากบริหารเขี้ยว อี่ปี้จะใส่ดูกอ่อนเข้าไปผัดไปซั่ว แหมเมินๆ เถิงจะแตวน้ำล้างครกลงไป ก๋นหื้อสัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 น้ำบ่ดายใส่เข้าไปแหมเจ้า เคี่ยวต้มจ๋นกระดูกหมูสีเปื่อยจ๊าบ ผงนัว รสดี บ่ดีหื้อขาดตกบกพร่อง ก๋นไปแหมสักบึด เดือดอยู่หั้นออด ออด ออด บ่าฟักขี้หมูของอี่ปี้วันนี้บ่ได้มีสวน บ่ได้มีเก๊า ออกกาดปู๊นเด้อเจ้า 20 บาทเขียวมาก หาเจ้าประจ๋ำตี้เฮาคิดว่าแม่อุ๊ยคนเนี้ยบ่าฟักเปิ้นลำเถิงจะเหมาะเด้อเจ้า แนะนำบ่ดาย ได้บ่าฟักไหนก็เหมือนกั๋นหมด ก๋นๆ เน้นๆ ใจ๊เวลาอะละ บ่าฟักจ๋นใสนงๆ ฮู้สึกว่าอี่ป้อก็เคี้ยวได้ อี่แม่ก็จับปากจับคอ รสชาติก็ตรงสเปก ลิ้นหอม กิ๋นแก๋งบ่าฟักอ่อยๆ วุ้นเส้นสักหน้อยใส่ลงไป ห้ามใส่นักเด็ดขาด คาลำบ่มเปิ้นจะอืดเด้อเจ้า หอมป้อม ต้นหอม ใบบ่าขูดหยอกเข้าไป เน้นๆ กดๆ สักสี่ห้ากำ ปิดแก๊สดังแต๊บ ทีเด็ดบ้านอี่ปี้แก๋งบ่าฟักจะตำขิง หอมขาว บ่าแขว่นโปะหน้า ปิดแก๊สเหียก่อน แล้วก็เอาโปะหน้า เวลาหีบมันหม้อ เตรียมตั๋วหื้อพร้อม เฮาจะตัดริบบิ้นคาลำบ่มแก๋งบ่าฟักใส่ถ้วย ข้าวนึ่งหม้อๆ ลำๆ ตวยอี่ป้ออี่แม่ได้เลยเด้อเจ้า